เดี๋ยวหนักถ่ายรูปกันแล้วกันเนาะได้ไหม
โอ้ยของอ้วนอีกแล้ว
ก็หนูอยากกินไม่ใช่เหรอ
อะไร อยากกินแต่อย่างนี้หนูจะไม่กินแล้ว
ก็หนูก็กินทีละน้อยน้อย
หนูกินน้อยไม่ได้หนูกินเดียวหมดกล่องเลยอ่ะ
อ้าว
ไม่อ้วน
ห้ามไม่
หนูต้อง
หรอกลูกนิด
ไหวอ่ะ
หนูก็ออกมาแค่10
เดียวเอง
ชิ้นแล้วหนูก็กินแค่นั้นแล้วก็เก็บไม่ให้เห็นอีก
เดี๋ยวห้ามมาก่อน
เอาใส่ไปก็ได้นี่น่ารักอ่ะ
เอาเหรอ
น่ารักออกมา
เอาใส่ไว้ใส่ไว้ หนูซ้อมยังไงเริ่มซ้อมยัง
ซ้อมแล้วค่ะ
มองกล้องพี่บีก็ได้
ตั้งกล้องไหนก็ได้ลูก
มองกล้องพี่บีก็ได้ลูกเพราะยังไม่ได้ไง
ก็ได้ค่ะ มาหาเนสที่มาพร้อมกับฝนนะคะ
แล้วดูสิพอบานมาฝนก็หยุด
อุ้ย เท้าใครขอโทษทีน่ะ หยุดยังอ่ะ
หยุดแล้ว
หยุดแล้ว
ไม่ชอบเลยฝนตกเนี่ยแฉะ
มันตกวันสองวันนี้แหละ
บรรยากาศน่านอนอยู่บ้าน
หรอไม่ชอบเลยแม็กสวยไหม
ไปเปลี่ยนแล้วเหรอ
เป็นแม็กมา
สวย
เท่าไหร่คะพ่อ
ดูแมนมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขาลองไล่ดู
ได้ไหมคะ
เอาลาวา
จ้าเอาส่งให้น้องหน่อย
เอาเดให้เด
ได้เนาะได้เนาะได้เนาะ
ก็อยู่หรือยังไม่ให้ตอนไหนให้ตอนไหน
ได้เนาะได้เนาะ ได้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวก็เริ่มจากไอ้นั่นก่อน
บ๊ายบายขอบคุณนะคะเจอกันนะ
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายเจอกันมอเมา
น้ำ
เจอกันมอ
เลยนะ
เย็นๆหนูตั้งทิ้งไว้ให้มันหายเย็นก่อนแล้วค่อย
เมาส์ โอเค จ้ะ
พี่บอลขอบคุณนะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
บีบี
เดี๋ยวเจอกันมามา